สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน ทรงสืบสานการแสดงโขน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยในศิลปะการแสดงโขนอันล้ำค่าของไทยมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงปรารภจะทรงหัดโขนตั้งแต่พระชนษาเพียงเจ็ดพรรษา ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนก สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการฝึกโขนของพระองค์ด้วยความรัก และเอาพระราชหฤทัยใส่ ทรงโขนได้ทั้งลิงและยักษ์ โดยทรงแสดงได้ทั้งบทหนุมาน ทศกัณฐ์ วิรุณจำบัง นอกจากนั้นยังทรงรับหน้าที่ทรงภาคเจรจาโขนสำหรับแสดงในวันปิดภาคเรียนของโรงเรียนจิตรลดา ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบัน พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการแสดงโขน เอกลักษณ์และมรดกล้ำค่าของประเทศ ด้วยพระอัจฉริยภาพในทั้งศาสตร์และศิลป์ และทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาอย่างต่อเนื่อง